ฟังดูนะ
สักเดือนหนึ่งครับผมเนี่ยมันจะอร่อยมากครับพี่อันนี้ยังอันนั้นอยู่
เนื้อหนามากดู หนาจริงๆหวานกรอบ เงาะครับเดี๋ยวเรามาชิมดู ต้นเงาะนะครับแล้วก็เงาะเป็นเงาะสายพันธุ์โรงเรียนนะครับ โอเคไปชิมดู สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Channel นะครับวันนี้ผมเบียร์ BJTL พาเพื่อนๆมาตะลุยกินทุเรียนกันที่สวนสุภัทราแลนด์นะครับวันนี้เรามาตะลุยกันกินทุเรียนบุฟเฟ่ต์นะครับที่นี่นะครับเป็นสวนทุเรียนประมาณ800ไร่นะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมดูนะครับว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนแล้วบุฟเฟ่ต์จะอลังการขนาดไหนครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับไป โอเคครับเดี๋ยวเราก็พาเพื่อนๆไปต้องไปซื้อตั๋วกันก่อนนะครับก่อนเข้าชมนะครับก็เดี๋ยวอยู่ทางเส้นนี้ครับไป โอเคครับนี่ก็ได้ตั๋วมาเรียบร้อยนะครับอันนี้ตั๋วราคาอยู่ที่690 บาทนะครับ ตั๋วนี้สามารถทำอะไรได้บ้างคือ1มีกิจกรรมสามารถนั่งรถพาชมสวน800ไร่ได้นะครับแล้วก็ไปเก็บผลไม้อะไรที่ในสวนได้นะครับหลังจากนั้นนะตั๋วนี้สามารถเอาไปแลกเป็นบุฟเฟ่ต์ทุเรียนได้นะครับก็เดี๋ยวลองดูครับ ว่า จะเป็นยังไงบ้างไป ขึ้นรถกันเลยครับ
โอเคครับก่อนหนึ่งก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านครับนะฮะแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนสุภัทรานะฮะสวนสุภัทราครับมีอยู่ที่ทั้งหมด800ไร่นะฮะจะเป็นบริเวณ800ไร่ครับเราก็จะมี2ฝั่งนะฮะหรือว่า2ส่วนครับ ฝั่งนี้ครับจะมีที่อยู่350ไร่ครับเราก็พาลูกค้าข้ามถนนไปฝั่งนู้นต่อนะฮะไปอีก450ไร่ครับส่วนสุภัทราเนี่ยอยู่ที่40กว่าปีนะฮะแต่ทุเรียนเนี่ยยิ่งแก่ยิ่งประสบการณ์เยอะนะรสชาติก็จะดีขึ้นนะครับผมเนี่ย
มาไหม
เราต้องเก็บรักษาที่ต้นที่อายุเยอะครับผมนะฮะ อีกอย่างหนึ่งนึงก็คือถ้าสมมติว่าเราปลูกใหม่เนี่ยต้นหนึ่งมีอยู่10ลูกเงี้ยฮะอย่างเงี้ยสามารถได้มีได้ทั้งเป็น100ลูกครับนะฮะเราก็รักษาแค่ต้นเดียวเท่ากับว่ามันได้ถึงเป็น10ต้นอย่างเงี้ยครับเนาะ
อืม
ครับก็เลยส่วนใหญ่ก็จะรักษาต้นที่อายุเยอะครับ ส่วนลำไยครับนะก็มันจะเป็นดอกอะไรเงี้ยครับ กะไว้ว่าลำไยก็คือช่วงที่ง้อหมดนะฮะเราก็สามารถที่ให้ลูกค้าแวะชิมก็คือส่วนลำไยอะไรเงี้ยครับสามารถได้เก็บจากต้นอะไรเงี้ยครับ3 ปีแล้วครับวันนี้ที่มะเฟืองนั้นไม่มีลูกครับตั้งแต่โควิดมานี่แหละพี่
อ๋อ
<laughs> มะเฟืองก็หายกับโควิดไปนี่แหละ
อ่าฮะ
แล้วปีหน้าครับผมเนี่ยเราก็ว่าทัวร์จีนอะไรเงี้ยแต่ว่าจีนนะยังไม่เข้าครับไต้หวันนี่จะเข้านะฮะพอช่วงประมาณวันที่1กรกฎาคมเป็นต้นมาครับผมเนี่ยทุเรียนในสวนเนี่ยครับหมอนทองเนี่ยเราปลูกไว้อยู่ที่ประมาณ 3,000 ต้นนะฮะ มังคุดนี่อยู่ที่ 2,000 ต้นนะผมเนี่ย ตรงจุดนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นระบบน้ำอัจฉริยะครับหรือว่า น้ำที่เรารดน้ำอะไรเงี้ยครับใช้โทรศัพท์นะเป็นตัวคุมไว้ครับ iPhone นะมึงนะ <laughs> ต้องเป็น iPhone ด้วยนะพี่นะมีแอร์ นี่อันนี้จะเป็นต้นฟักข้าวครับผมนะฮะ ฟักข้าวในส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีต้นตัวผู้กับตัวเมียใช่ไหมฮะเราต้องเอาเชื้อตัวผู้เขามาผสมกับตัวเมีย ถ้าเราไม่ช่วยผสมเนี่ยมันจะทำให้ไม่มีลูกครับพวกนี้ สละครับนะฮะสละสุมาลีเดี๋ยวพาลูกค้าแวะดูครับหรือว่าแวะชิมนะฮะ หรือว่าจะเป็นง้ออะไรอย่างเงี้ยครับนะฮะสามารถที่แวะแต่ปีนี้ครับผมว่า มะเฟืองเนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถได้มีลูกตลอดทั้งปีนะแต่ที่ส่วนเราไม่ให้มีลูกมากกว่า เพราะว่าคนไทยเนี่ยไม่แปลกเลยนะ ถ้าไปต่างประเทศเนี่ยอย่างรัสเซียหรือว่าจีนอะไรเงี้ยครับหรือว่ามาเลเซียเนี่ยเขาก็กินมะเฟืองกันนะเขาบอกว่าของดีด้วยนะแต่คนไทยเนี่ย ไม่เอาเลย <laughs> เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไปทำน้ำอะไรเงี้ยได้อยู่นะฮะน้ำแต่ต้องผสมกับพวกน้ำเสาวรสอะไรเงี้ยครับนะฮะ นี่ครับในสลัดครับลูกค้าลองไว้ดูด้านในได้ครับเนี่ยพี่นะลองไว้ดูไว้ชิมได้ครับเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูมาอะไรนะสละกัน นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่มาเคยเจอต้นสละนะครับ อันนี้สละพันธุ์อะไรนะครับ สละพันธุ์สุมาลีนะครับ รสชาติมันเป็นยังไงบ้างครับพี่
พี่อยากชิมแบบหวานหรือว่าจะเอาเปรี้ยวพี่
อยากหวานครับ
อยากหวานเนาะ
ดูวิธีการดูยังไงถ้าหวาน
นี่ครับผมเนี่ยนี่สีมันใช่ไหมครับจะต่างกันฮะอันนี้จะเป็นสีแดง
อ๋อโอเค
นะฮะ อันนี้คือ สีดำ
สีดำ
ยังอายุยังน้อยอยู่
อ๋อถ้าดำนี่คือน้อยกว่าอ๋อ
ใช่ครับผมพี่เคยเห็นว่าพี่ก็เคยเห็นแบบไอ้ที่มันเป็นดำอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เปลือกกับเนื้อติดกันใช่ไหมฮะ
อืมอืม
อันนั้นคือใกล้ใกล้จะเน่าแล้วพี่
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
แต่ว่าสลัดเนี่ยเป็นผลไม้ที่ใช้เวลานานนะพี่นะจากที่เราเห็นดอกอย่างเงี้ยครับนะฮะดอกอย่างเงี้ย
ครับ
ใช้เวลาถึง9 เดือนครับเราถึงสามารถได้กินได้ครับผมเนี่ย
โอ้ ถึงจะได้กินใช่ไหมครับ9 เดือน
ใช่ครับผมจะหวานนะ
อันนี้สละนะครับเดี๋ยวชิมเลยเข้าทางตรงไม่ต้องอ้อมหวานหรือเปล่า
ลองดู เป็นไงพี่
หวานครับหวาน
นี่ครับเนี่ยพี่ลองชิมอันนี้นะเสร็จเนี่ยนะพี่ให้พี่ชิมดูสีดำนะฮะอันนี้ยังไม่ดำมากนะนะจะแดงนะ ดูว่ามันดำ
โอเอ็ม
อันนี้ย่าชอบน้องไว้
นี่นะพี่นะ
ลองชิม
อันนี้ยังเห็นไหมมีขนาดมันมีแดงมากครับแต่ว่ามันยังดำมากกว่า
ดูครับอันนี้คือหวานอันนี้คือเปรี้ยวนะครับเดี๋ยวลองชิมหวานไปละเดี๋ยวลองชิมเปรี้ยวดู
เปรี้ยว
อายุประมาณ6 เดือนพี่อย่างเงี้ย
เปรี้ยวได้ชัดเลยครับ เปรี้ยวอย่างเห็นได้ชัดว่าเปรี้ยว
นะผมอันนี้
มันจะตึงกว่านะ
ใช่ครับผมนะแต่ว่าคืออย่างหนึ่งในเวลาเราแกะเนี่ยใช่ไหมครับถ้าอันไหนที่มันเปรี้ยวอยู่เนี่ย
รู้สึกมันจะตึงกว่าอันนี้มัน ครับ
เปลือกมันจะแข็งมาก อันนี้ถ้ามันหวานเนี่ยคืออย่างนี้ครับนะ มันเปลือกจะอย่างเงี้ยครับ
โอเคงั้นมีวิธีแนะนำเพื่อนๆนะคือถ้าเกิดสีออกแดงๆเนี่ยคือเริ่มจะหวานละ
ใช่ครับผม
แต่ถ้าเกิดสมมติมันจะถ้าเป็นดำๆลูกเล็กๆอยู่ถือว่า
อย่างเงี้ยก็ ยังเล็กอยู่ครับนะ
ยังเล็กอยู่แล้วก็เปรี้ยวนะครับ
คือจะดอกนะครับเนี่ยวิธีผสมผมพาดูนะเนี่ยพี่นะ อันนี้คือเขาเรียกว่า คือที่จริงแล้วอ่ะเนี่ย เราจะเรียกตัวผู้ก็ได้แต่ที่นี่ที่สวนเนี่ยส่วนใหญ่จะเรียกว่ากระเทย
อ๋อ
มีหนามที่ต้นแต่ไม่มีลูก
ครับ
ส่วนใหญ่นี่เขาก็ที่สวนเนี่ยจะเรียกว่ากระเทยแต่ที่อื่นเนี่ยเขาก็จะเรียกตัวผู้
ครับ
แต่ที่สวนเนี่ยเพื่อที่ให้ลูกค้าดูง่ายๆก็คือตัวผู้เนี่ยลักษณะที่ต้นนะจะไม่มีหนามแล้วก็ไม่มีลูก เราจะเอาดอกตัวนี้นะฮะ
ครับ
เนี่ยครับเราก็หาเนี่ยว่าเดี๋ยวว่าเราผสมเกสรนะฮะต้นตัวเมียเห็นไหมครับผมนะมันจะมีหนามแล้วก็มีลูก
ครับพี่โทษดิ อ๋อถ้าเป็นต้นตัวเมียจะมีหนามแล้วก็มีลูกอ๋อ
จะ มีลูกครับผมเนี่ยอย่างนี้คือนี่เห็นไหมฮะถ้าเรายังไม่ผสมเกสรเนี่ยเห็นไหมครับมันจะเป็นสีขาวอย่างเงี้ยเราก็เอา
กินได้ไหมอ่ะ
ต้นตัวผู้มาครับแล้วดอกตัวผู้ครับแล้วก็มาผสมอย่างเงี้ยฮะ นี่เห็นไหมฮะ
อ๋อเอามาถูๆเขา
ใช่ครับแต่เวลาเราถูเนี่ยเราต้องใช้ย้อนสอนนะพี่นะ
ย้อนสอนถูอ๋อ
อย่า ลายเดียวกันมันจะไม่เข้ากันนี่ครับผมนะ
โอเค
ถ้าเราผสมไปอย่างเงี้ยครับเราต้องมัดไว้ก็เพื่อที่แบบไม่ให้สลัดที่มันออกมาไปโดนดิน เวลารดน้ำอะไรเงี้ยทำให้ตายพวกนี้
อ๋อ อ๋อแล้วดินมัน กระเด็นโดนอ๋อโอเค
ใช่เขาก็เลยมีใช้ส่วนนี้วันที่เราผสมไปวันเนี้ยนะฮะ คิดไปเลยประมาณ9 เดือน
อ๋อ
เราก็เขาก็ เสร็จนะฮะเขาก็เขียนไว้ว่าอันนี้เราผสมนะฮะ
อ่าฮะ
ไม่ใช่ว่าต้นเดียวเนี่ยไม่สามารถที่ผสมได้วันเดียวนะพี่นะ
ครับ
มันมีหลายๆวันนี้อย่างสมมุติว่าอย่างนี้ก็เนี่ยเราจะให้มันเป็นอย่างนี้อีก
อ่าฮะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
มา
ตลาดก็เลยไม่กินพร้อมกันไม่ได้ครับแต่มันมีหลายๆรุ่น
อ๋อโอเค อ๋อมีหลายโอเคคือง่ายๆคือถ้าต้นที่มีดอกมีหนามคือตัวเมีย
ตัวเมียต้องมีลูกด้วยพี่
ต้องมีลูกด้วยต้องมีลูกด้วยอ่าฮะ
ครับผม
แต่ถ้าเกิดมีหนาม
แต่ไม่
แล้วไม่มีดอกก็คือ
มีดอกแต่ไม่มีลูกอย่างเงี้ยนี่ครับ
มีดอกไม่มีลูกก็คือกระเทย
เนี่ยดู
อ่า
มา
ง่ายๆครับผม
ฮะอ๋อโอเคโอเคครับ
มีจับหนามได้ไหมอ่ะ
ก็เราจับอันนั้นแล้วก็มาผสมกับอันนี้
ใช่ครับผม
อ๋อโอเคครับ
หวานอันนี้เปรี้ยว
อันนี้เปรี้ยว
ลาเต้ใช่ครับผม
ลองดูเปรี้ยวๆดูลองไว้กัดดู
ลองชิมดูเผื่อนี่จะได้เนี่ย
กัด ว่าหวาน เปรี้ยว
มันเหมือนสตรอเบอรี่
ใช่ใช่รสชาติมันใช่
นั่นแหละครับนี่อันเนี้ยจะหวาน
อันนี้หวาน
อ่ะลอง
นี่
ลองดูหวาน
ชิมหวานดูสิคะ
เพื่อจะต่างกันใช่ไหมครับ
ถ้าหวานมันจะปอกเปลือกมันจะหลวมๆหน่อย
ง่าย
อ่ะ
ลองชิม
อืม
ดู
ไหนเป็นไงบ้างคะ
ไงครับหวานไหมฮะ
ไม่หวานเลยเหรอ หวานสิ
หวานหวาน
มันจะออกหวานนิด
อ่า
อ๋อ
ๆอร่อยใช่ไหมโอเค
โอเค
ถือว่าโอเคผ่านอร่อย เจ็บนะครับ โอเควันนี้เราอาจจะโชคร้ายนิดนึงมากับฝนนะครับมันก็เลยออกมืดๆนะครับก็เดี๋ยวดู ไปดูสวนอื่นต่อกันเลยไป
ต้องไว้ดูวิธีสอยเร็ว
ครับเราก็พับไว้อย่างนี้ครับผม
อ๋อหักมาเป็น
อ๋อหมุนๆโอเค
อ่าใช่ครับ
มาแล้วมาพี่ไบร์ทไปรับเร็ว
ไปเลยครับ
มาครับพี่มาลองดู
<chuckles>
ขออนุญาตครับได้ครับลองเอาไปเลยก็ได้
น้องไว้เอาออกเลยลูก
มือไม้สั่นแล้วใช่ครับผม ส่งด้วยไงพี่ อายุเยอะครับ40 กว่าเท่านั้นเลยครับสำหรับต้น
อืม
ที่นี่เขาจะเลือกไงเขาเก็บรักษาต้นให้ดี อร่อยไหมฮะหวานไหมฮะ
เงาะครับเดี๋ยวเรามาชิมดู
ลอง
ไว้มาแกะให้ ถอดแมส นี่คือต้นเงาะนะครับแล้วก็เงาะเป็นเงาะสายพันธุ์โรงเรียนนะครับ โอเคเดี๋ยวชิมดู
เป็นไงบ้างคะ
อะไรนะ มดจะเยอะครับในของแท้อย่างนี้
อันนี้คือปลอดสารนะครับแล้วก็เงาะก็พอเราทานไปแล้วเอา คือร่อนไม่ติดเม็ดนะครับ ของที่นี่อร่อยมาก นี่เป็นช่อใหญ่ที่สุดที่ <laughs> สอยได้นะ ช่อใหญ่ๆกว่านี้มันอยู่สูงครับ สอยไม่ได้ โอเค เดี๋ยวไปลุย สวนอื่นต่อไป
ต้องห่อไว้ครับเพราะว่าโอ้ต้องดูแลอย่างดีเลยนะพี่นะจะให้มีแมลงอะไรเข้ามาไม่ได้เลยนะพี่นะ
ครับ
นี่ครับผมจะแกะให้ดู นี่ครับเขาก็จะมัดไว้อย่างดีเลยนะพี่นะ
ผมมดไม่ห่อนี่นะ
มันไม่ได้หรอกครับไม่ได้
จะไม่สวย
ลูกไม่สวยไม่ว่าครับมันมีแมลงด้วยอะไรด้วยครับ
อืม
อันนี้ผิวกลัวผิวจะไม่สวย
ใช่ครับนี่
อินทผลัมต้องห่อ
อันนี้ยังไม่สุกใช่ไหมครับ
ยังไม่สุกครับ
ยัง
ยังไม่สุกอืม
เดี๋ยวผมลองให้ชิมดูว่ามันอยากขนาดยังไม่สุกเนี่ยได้ครับเขาส่วนใหญ่เขาจะกินดิบครับลองชิมดูครับเนี่ย
ดิบจะกรอบ
เดี๋ยวชิมเลยครับ
อันนี้สีเหลืองนะพี่นะมันจะมีสีแดงอยู่ฝั่งนึง มันจะไม่ค่อยหวาน
มา
เฮ้ยอร่อยว่ะ
จะฝาดฝาดกรอบกรอบ
มันคล้ายๆพุทราเลย
เพราะมันอ่อนอยู่
คล้ายๆคล้ายๆคล้ายพุทรา
ยังไงครับผมพี่
ฟังดูนะ
สักเดือนหนึ่งครับผมเนี่ยมันจะอร่อยมากครับพี่อันนี้ยังอันนั้นอยู่ แพงครับผมเนี่ยอันนี้เขาจองไว้ล่วงหน้าด้วยนะพี่ตัวเนี่ยถ้าไม่ได้จอง
อร่อยอร่อยเหมือนพุทราเลย
แพงความแพงไม่ว่าอันนี้ด้วย คนขโมยเยอะ
ขโมยเยอะ ก็เดี๋ยวพาไปชมดูต้นอินทผลัมนะครับ แล้วก็ลูกอินทผลัมด้วยนะครับ ว่า จะเป็นไงนะครับ ผมก็เป็นครั้งแรกครับที่เคยเห็นต้นอินทผลัมนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับเพื่อนๆ
ขาบินมาจากประเทศเขาอย่างเงี้ย เพราะเล็บในมันหมดเนี่ยพี่ถ้าหมดมันก็คือว่ามันก็ตายเลย
อันนี้เป็นสวนลองกองใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเนี่ยนี่ สวนลองกองผมเนี่ย นะลูกค้าจะเอาไว้ชิมไหม
นี่เดี๋ยวพาไปชมสวนลองกองนะครับ
ระวังลงนะขาสั้นไม่ต้องลงเลย ขาสั้นไม่ต้องลง
ว้าว
เหนียวอ่ะ
เหนียว
เดี๋ยวดูพวกอื่น นี่อันนี้แก่
เอาร่วงหมดแล้วไม่ได้กินแล้ว
ลองกองครับ
สดๆจากต้น
ครับนี่คือต้นลองกองนะครับเดี๋ยวมาชิมกันว่า หวานไหมอันนี้พันธุ์อะไรครับพี่ลองกอง อันนี้ลองกองตันหยงนะครับ เรายังไม่ถึงไฮไลท์นะครับอันนี้คือแค่น้ำจิ้มครับ ลองกองเป็นอะไรที่ผมชอบมากครับ สุดยอดเลย ไปเดี๋ยวไปดูสถานีต่อไปครับ
ทุเรียนหรือว่าบุฟเฟ่ต์ข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำนะฮะหรือว่าจะเป็นโดนัททุเรียนหรือว่าจะเป็นลูกชิ้นอะไรเงี้ยครับก็คือเราไม่ได้กำหนดเวลานะ มาตั้งแต่ตี 5ครับแล้วกลับ5 โมงก็แล้วแต่ลูกค้าอะไรเงี้ยครับเนาะ อ่า ใช่ครับผมนะสามารถได้นอนไปกินไปได้เลยนะฮะเราจะมีหมอนบริการให้เต็มที่ครับนะฮะนะ
ไหวไหมคะ
ถ้าเอาผ้าห่มก็ต้องเราต้องไปบิ๊กซีนะพี่ <laughs> ทีนี้เราก็มีเฉพาะหมอนนี่แหละพี่นะ ลองไว้ดูได้ครับด้านในเลยนะพี่นะแล้วก็ลูกค้าครับลูกค้ายังไม่อยากไปอะไรอย่างเงี้ยครับลูกค้าก็สามารถเดินเล่นถ่ายรูปอย่างเงี้ยในสวนได้เลยนะพี่นะ
แล้วสวนทุเรียนอยู่ตรงไหนครับ
ส่วนทุเรียนก็เนี่ยแหละครับอย่างที่เราเห็นมันไปเรื่อยๆครับฝั่งนู้นก็มีอีกนะพี่นะ
อ๋อ โอเคครับก็มาถึงที่ไฮไลท์ที่เรารอตั้งหน้าตั้งตารอกันแล้วนะครับก็คือ บุฟเฟ่ทุเรียนครับที่นี่ครับเดี๋ยวพาไปชมกันครับว่า ภูจะใหญ่ขนาดไหนเนื้อจะแน่นขนาดไหนหนาขนาดไหนอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันครับไป ที่นี่ไม่ใช่ว่าแค่บุฟเฟ่ทุเรียนนะครับแต่มันก็มีบุฟเฟ่หลายๆอย่างมีทั้งกับข้าวมีไก่มีส้มตำแล้วก็ลูกชิ้นนะครับก็เดี๋ยวไปรับประทานกันครับ แน่นๆใหญ่ๆนะครับ โอเคครับบุฟเฟ่ต์นะครับก็มีวันนี้มีส้มตำนะครับแล้วก็หมูปิ้งลูกชิ้นนะครับก็แต่เมนูที่ขาดไม่ได้ที่วันนี้เรามาก็คือทุเรียนนะครับเป็นไซส์ใหญ่ๆภูใหญ่ๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไม่รอช้าขอตัวทานก่อนโอเคครับลุยเลยครับ ผมขอหมูปิ้งก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเป็น เมนูสุดท้ายเลยครับกินหมูปิ้งก่อนส้มตำ ดูเลยครับ โอเคครับก็เดี๋ยวมาต่อกันด้วยเมนูไฮไลท์เลยครับเป็นทุเรียนหมอนทองนะครับภูใหญ่ๆแน่นๆเพื่อนๆดู แน่นๆนะครับเดี๋ยวมาฉีกทานกันจะๆเลย
ขโมยดิ
ดูเลยครับ
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยมาก พูนิ่มนิ่มไปนิดนึงแต่อร่อยเนื้อรสชาติเยี่ยมเลย อร่อยไหมลูก
อร่อยมากเลย
แกะ
ไม่เป็นไรหนูแกะได้ หนูแข็งแกร่ง หนูเป็นซูเปอร์ไซย่า อร่อยมากเลย
โอเคครับภูแรก หมดไปละเดี๋ยวต่อภูต่อภูที่สองต่อเลย
หนูกินไปหลายชิ้นแล้ว
อืม เนื้อหนามากดู หนาจริงๆหวานกรอบ อร่อยมากครับ เป็นไงบ้างครับ คุณนาย
อร่อย
แซ่บอยู่ไหมคุณนาย ของโปรดคุณนายเขาล่ะ
เนื้อเยอะมากเลย
คุณนายคนนั้นอ่ะคุณนายคนนั้นเป็นไงบ้างคะอร่อยไหมคะ นี่ของโปรดคุณนายครับกินไม่ยอมหยุดเลย เป็นไงบ้างครับรสชาติ
อันนี้กำลังดีกรอบกรอบนอกนุ่มใน
อันนี้เป็นกรอบนอกนุ่มในนะครับ
เมื่อกี้มันนุ่มไปหน่อย
อ่าฮะ
ทำไมค่ะอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
เป็นไงบ้างคะน้องไว้ รสชาติเป็นไงไหนลองอธิบาย
รสชาติหวาน อร่อย
เหรอ
อร่อย
ให้กี่คะแนน
90 เต็ม 10
<laughs> เอ๊ะยังไง
อันนี้กรอบนอกนุ่มในครับ รสชาติดีเลย
ไม่มีก็เข้าทางรถไปกันต่อนะครับ ครับผมเชิญเลยครับผมครับ
โอเคครับหยุดไม่อยู่ครับ อร่อยมากๆครับ นี่เป็นภูที่4แล้ว5แล้วมั้ง มันโคตรโคตรอร่อยอะ หวานฉ่ำกรอบ กรอบนอกนุ่มในเลยอันนี้ครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆถ้าชอบเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเบียร์ BJTL นะครับ ก็เดี๋ยวพาออกไปตะลุยกินตะลุยเข้าครัวตะลุยออกไปตกปลา กิจกรรมเยอะแยะมากมายครับเดี๋ยวฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับอย่าลืม กดติดตามสั่นกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะครับแล้วเจอกันครับคลิปหน้าครับวันนี้ผมขอตัว ทุเรียนต่อ ยาวๆโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย โอเคครับเดี๋ยวพาไปชิมน้ำผึ้งนะครับที่นี่ครับ ทีนี้ โชว์แล้วมันเป็นน้ำผึ้ง เลี้ยงนะครับ จะเป็นถาด กินได้นะครับ
ขอดูสีน้ำผึ้ง
อร่อยไหม
อร่อย